ส่วนเรื่องจากกรณีนี้นะครับแน่นอนว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของผลงานของพิ้งกี้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยน้องมีงานอยู่หลายอย่างด้วยกันเลยนะครับหลังจากถูกจับกุมตัวไปเนี่ยทุกคนก็นึกถึงอ้าวแล้วละครที่ถ่ายทำอยู่ล่ะทั้งทางช่องสามเองนะครับก็มีละครเรื่องลายกินรีใช่ไหมซึ่งเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสสอบถามไปทางกองละครของลายกินรีแล้วนะครับก็ทราบว่าโอเคคิวของน้องเนี่ยได้ถ่ายไปหมดเรียบร้อยแล้ว
คือลายกินรีตอนนี้ได้ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเตรียมจะออกอากาศให้ได้ชมกันก็คือปลายปีนี้แหละเร็วๆนี้แหละจะได้ชมกันแล้วลายกินรีนะฮะซึ่งเรื่องนี้พิงกี้มารับบทในเรื่องนี้นะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือถ่ายทำหมดแล้วไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะฮะแฟนๆก็รอติดตามชมผลงานผลงานของพิงกี้กันได้นะฮะในลายกินรีนะฮะ
อืม ใช่ อืม ใช่ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งของผู้จัดนะครับพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยานะครับเมื่อวานนี้นักข่าวก็ได้ถามพี่ฉอดเหมือนกันนะครับพี่ฉอดก็บอกว่าเรื่องที่พิงกี้เล่นกับของพี่ฉอดเนี่ยของเชนเนี่ยก็ตอนนี้ถ่ายทำไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือถ่ายทำอีกไม่เยอะนะครับตอนนี้พี่ฉอดบอกว่ารอดูสถานการณ์อยู่นะครับถ้าหากจำเป็นต้องแก้เนี่ยก็จะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็มีการปรับแก้ไขบทเพื่อหาจุดจบให้ตัวละครที่พิงกี้รับแสดงอยู่นะครับแต่ก็รับรองว่าจะไม่ทำให้ละครเนี่ยต้องเสียอรรถรสไปนะฮะตอนนี้พี่ฉอดก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยพี่ก็ยังรอดูอยู่รอดูสถานการณ์แต่อาจจะใช้เวลาได้ไม่นานนะครับเพราะว่าละครเนี่ยมันจะต้องปิดกล้องภายในเร็วๆนี้แล้วนะฮะซึ่งพี่ฉอดเองก็บอกว่าพี่ก็แอบมีความหวังนะว่าน้องจะได้กลับออกมาถูกประกันตัวออกมานะครับแล้วน้องก็ได้ออกมาสู้คดีข้างนอกแล้วก็ได้มานั่งทำงานต่อให้สำเร็จลุล่วงนะครับ ก็จริงๆคือพี่ฉอดก็บอกว่าทราบข่าวพร้อมกับทุกคนเหมือนกันเข้าใจว่าพิงกี้เองก็คงไม่ทราบล่วงหน้านะครับเพราะว่าวันพุธก่อนไปขึ้นศาลหนึ่งวันเนี่ยยังถ่ายทำกันปกติเลยผู้กำกับยังคุยกันอยู่เลยว่าคิวต่อไปจะยังไงก็เลยเข้าใจว่าคงไม่มีใครรู้ตัวกันมาก่อนหรอกเรื่องแบบนี้ตอนนี้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับยังไม่รู้เลยว่าน้องจะได้ประกันตัวมาทำงานต่อไหมหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ต้องเตรียมแผนเอาไว้นะครับพี่ฉอดบอกว่าของตัวเองเนี่ยมีเตรียมแผน A แผน B รอรองรับแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไปคือรอได้แค่ไม่กี่วันเพราะว่าทีมงานเดี๋ยวเวลาทำงานกันน้อยมากนะครับพี่ฉอดเนี่ยบอกเลยว่าขอชื่นชมพิงกี้นะครับน้องเป็นนักแสดงที่ตั้งใจทำงานเต็มที่ปัญหาส่วนตัวน้องไม่เคยนำมาให้กระทบกับเรื่องงานเลยแม้แต่นิดเดียวปัญหาส่วนตัวถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวพี่พี่ฉอดมองว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะอ่ะไปฟังเสียงพี่ฉอดกันหน่อยฮะ
น้องพิ้งกี้เป็นเป็นหนึ่งในดารานำแสดงด้วยเอ่อแล้วก็พอมาถึงตอนนี้ก็ คือดงดอกไม้เป็นเป็นละครที่เราถ่ายกันมาเป็นปีแล้วเนาะมาหยุดโควิดด้วยอะไรด้วยนะคะก็ทำงานกันมาประมาณสักน่าจะถ่ายไปประมาณ
ครับ ช่วงโควิดด้วย
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ก็เหลือแต่ช่วงตอนท้ายๆ ตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ก็เราก็ดูเรื่องของทางบทที่จะแก้ไข ปรับบทหรือว่าปรับในเรื่องของ production ไปบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องไม่ให้เสียอรรถรสของคนดูยังต้องสนุกแล้วก็เข้มข้นเหมือนเดิม
ส่วนในโค้งสุดท้ายนั้นนะฮะเผอิญว่าการถ่ายทำตรงนี้มันก็เดินทางมาถึงตรงจุด จุดเปลี่ยนของตัวละครตัวนี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็สามารถสามารถยุติได้
เปลี่ยนบทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าละครจะจบอยู่แล้วถ่ายมาจนจะจบอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนตัวหมายความนั่นหมายความว่าเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันถ่ายมาจนใกล้จะจบแล้ว
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกสองเดือนมีเวลาที่จะต้อง on air ต้องออกอากาศแล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรคงเป็นไปไม่ได้ พี่คงใช้วิธีในเรื่องของการปรับบท
ก็จะมีทางทางผู้จัดการนะครับฮะที่ว่าต้องประสานงานกับทางทีมงานของพี่กับทางกองถ่าย เพราะว่าเอ่อมันต้องมีการอัปเดตกันนะเนาะในเนี้ยเพราะว่ายังมีคิวถ่ายทำกันอยู่ครับ
มันมีสัญญาณมาก่อนไหมคะพี่พี่ฉอดคะว่ามันจะเกิดอะไรแบบ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย เพราะว่า
พี่พี่ก็ทราบข่าวพร้อมทุกคน
พี่ใช่พี่ก็อ่านข่าวจากที่น้องๆทำข่าวแหละค่ะ นี่ถ้าถามว่ารู้อะไรล่วงหน้าไหมก็ไม่ไม่ได้ทราบอะไรเลย แล้วก็เข้าใจว่าน้องพิงกี้เองก็คงไม่ได้ทราบด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ก่อนวันนั้นก็ยังถ่ายกันอยู่เมื่อวันพุธก็ยังทำงานยังถ่ายกันอยู่เป็นปกติอะค่ะ
ก็ยังทำงานกันอยู่ครับ
แล้วก็ ก็ อันนี้พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าน้องๆกับทีมผู้กำกับหรือนักแสดงอะไรก็ยังคุยกันอยู่ว่าคิวต่อไปจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจว่าไม่คงไม่มีใครรู้ตัวก่อน ก็คงรอดูสถานการณ์นิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าอย่างพวกพี่เองก็จะไม่ได้มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องนี้หรือแม้แต่เรื่องคดีอะไรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วน้องจะมีโอกาสได้ประกันตัวออกมาทำงานต่อไหมหรือว่าจะไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีอย่างที่คุณเอสบอกเมื่อกี้ว่ามีแผน A แผน B ไว้แล้วก็ก็รอดู
แล้วถ้าเกิดในกรณีที่พิ้งกี้ก็ไม่ทราบกำหนดที่จะได้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เรามีแผนสำรองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะพี่ฉอด
อ่ะค่ะตอนนี้ตอนนี้ก็ก็ดูเรื่องบทกันอยู่แล้วนะคะ อย่างอย่างที่เมื่อกี้คุณเอสบอกอะค่ะว่า เราถ่ายบังเอิญโชคดีที่เราค่อยๆถ่ายไล่มาเรื่อยๆพอดีมีสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยก็ค่อยๆไล่มา เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันเป็นช่วงท้ายของเรื่อง ซึ่งมันเป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะหาจุด ให้ให้กับตัวละครตัวนี้ได้โดยไม่โดยไม่เสียหายทั้งหมด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ถ่ายมาทั้งหมดไม่ไม่มีอะไรเสียหาย
ใช่ครับ
ความแพลน
ถ้าเรารอได้อะค่ะ เรารอได้
อ๋อจริงๆจริงจริงๆก็คงไม่กี่วันนี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าละครต้อง
ครับ
on air ในอีกสองเดือนนี้แล้ว
กลัวจะมีผลอะไรกับคนดูไหมคะเวลาดูละครเรื่องนี้เขาจะมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้หรือกับน้องที่เล่นในเรื่องอะค่ะ
อันนั้นต้องต้องแล้วแต่แล้วค่ะ ซึ่งซึ่งในส่วนตัวพี่นะคะ พี่ก็รู้สึกว่า เอ่อคนดูก็คงแยกแยะได้ว่าอะไรตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ว่างานละครก็ก็คือละครนะคะ ก็นักแสดงก็ ก็คงทำเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถ แต่ว่าในเรื่องส่วนตัวใดๆนั้น เราก็ไม่อาจไปก้าวล่วงหรือใดๆได้
นะก็อย่างที่บอกไปเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนรวมไปถึงเจ้าตัวพิ้งกี้เองก็ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะ
อืม ก็ นั่นแหละฮะก็รอติดตามกันต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องราวของพิ้งกี้นะฮะเพราะต้องบอกว่าพิ้งกี้เขาเพิ่งกลับมาแบบวู้ทำงานหลายๆอย่างรับงานละครมากขึ้นมีหลายช่องเลยนะไม่ได้แค่ช่องสามไม่ได้แค่ทางของพี่ฉอดนะฮะมีหลายๆช่องด้วยก็ถ่ายทำไปบ้างแล้วแต่ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะอ่ะก็ต้องแก้ปัญหากัน